สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่อาคารผักตลาดศรีเมืองครับ วันนี้เราจะมาตามติดเขาบอกกันว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คืออาชีพคนเข็นผักนั่นเองที่นี่นะฮะมีทั้งเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้อฟ้าเสื้อน้ำเงินเสื้อชมพูโอ้เยอะแยะหลากหลายสีครับแต่ว่าวันนี้ฮะ เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูการเข็นผักของพี่น้องเสื้อแดงกันไปดูซิว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาเข็นผักเนี่ย เขามีวิธีการเรียกลูกค้ายังไงนะแล้วก็รวมไปถึงรายได้ที่เขาได้ต่อวันเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอาชีพนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะที่คนแถวนี้เนี่ย ชื่นชอบกันมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ของตลาดศรีเมืองด้วยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตอาชีพการเข็นผักของพี่น้องเสื้อแดงตลาดศรีเมืองครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องไปตามหาพี่เขาครับว่าพี่เขาอยู่แถวไหน ได้ข่าวว่าเข็นผักอยู่แถวๆนี้นะฮะที่สำคัญเป็นสุภาพสตรีซะด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมไปกันฮะไปไปไป
ค่ะ
อ้าวเจอแล้วฮะนี่ฮะ รถเข็นเสื้อแดงนี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
นะฮะเข็นรถเข็นผักนี่มากี่ปีแล้วหลบรถหน่อยหลบ
อยู่ที่นี่มาก็ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
เจ็ดปีโอ้ เราทำงานกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
ก็มาถึงนี่ก็แปดโมงค่ะ เลิกก็เที่ยง
แปดโมงก็เลิกเที่ยง
ค่ะ
เรามีเวลาตายตัวไหมว่าการทำงานของเราตั้งกี่โมงกี่โมงเข้ามา
ก็ตอนนี้ก็แปดโมงถึงเที่ยงค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายก็คือกลับบ้านไปทำธุระค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีธุระอะไรก็ได้ยันบ่ายยันเย็นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คืออิสระเลยจะเข้ากี่โมงก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะนี่นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตามติดพี่เบนใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะจะตามติดพี่เบนหนึ่งวันฮะคุณผู้ชมครับไปดูวิธีการเข็นผักของพี่เขาไปดูวิธีการเรียกลูกค้าใช่ไหม มันต้องเรียกลูกค้าไหม
<laughs> ไม่ต้องค่ะ ถ้าสมมติเขาเรียกเราว่าว่างไหมเราตอบว่าว่างเราก็เข็นได้เลยค่ะ
อ่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้พี่เบนเขาจะได้เข็นผักจะได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมขอตามได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่านะฮะเอาไปดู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 
Everybody clap your hands right now.
Everybody clap your hands right now. Everybody.
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนเป็นผักเป็นอะไร
ก็เป็นใบผักอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูไม่ค่อยเข็นหนักๆเพราะว่าแบบมะเขือมันรับยากแบบถุงละสิบโลอย่างเงี้ยเราก็จะรับลำบากแต่ถ้าเป็นพวกถุงละห้าโลเราก็จะรับง่ายเพราะเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะฮะเราเคยเข็นสุดเยอะสุดกี่โลรถเราเนี่ย
หกร้อยโล
หกร้อยกิโล ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
เข็น้ได้ค่ะถ้าเราเลี้ยงอ่าเรารู้จักเลี้ยงวิธีการเลี้ยงเงี้ยหกร้อยโลเราก็เข็นได้
อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ผมขอดูวิธีเรียงด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม อ่านะครับ นี่ฮะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ลานกิจกรรมหนึ่งนะพี่เบนนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถของพี่น้องเกษตรกร
ใช่ค่ะ
นะฮะที่เข้ามาขายที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เข็นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะเราเดินไปอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าเรียกเราถามว่าว่างไหมเราว่างเราก็เข็นได้เลย
อ๋อนะฮะ
ค่ะ
เรามาดูกันฮะวันนี้จะมีคนเรียกพี่เบนไหม มาดูมาดูมาดูกันนะฮะ ไม่ใช่เรา <laughs> คนอื่น
เขาตกใจกล้องไง
<laughs> สะดุ้งโยงเลย
พอเขาเห็นกล้องปุ๊บเขาก็เลยเรียกคนอื่นเลย
แล้วเข็นว่าไงสะดุ้งโยงเลย โอ้
แล้วพอเขาเห็นกล้องปุ๊บเขาเลยเรียกคนอื่นเลยไม่งั้นเขาเห็นนะเขาต้องเรียกหนูแน่ๆเลย
ลองลอง
ตกใจกล้อง
ลองใหม่ลองใหม่ว่างนะจ๊ะลองเส้นสวยจะมีคนเรียก
ว่างนะคะ
อ่านะฮะ
พูดเสียงกันหน่อยว่างนะคะ
อ่าเรียกใช้บริการได้นะคะอย่างงี้ พี่เบนได้ลูกค้าแล้วพี่เบนได้ลูกค้าแล้วฮะอันนี้นี่ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยมะเขือยาวใช่
มะเขือยาวค่ะ
อ๋อ นะฮะ วิธีการเรียงพี่เบนอธิบายหน่อยฮะ
ถ้าเราเรียงแบบว่าให้เอาเนื้อมันเข้าข้างในเพราะว่ามันเป็นมะเขือยาวมันจะช้ำง่ายค่ะ
อ๋อนะฮะมะเขือยาวต้องเรียงเรียงเข้าข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะเราพยายามที่ไม่ให้เนื้อมะเขือยาวโดนข้างนอกโดนเหล็กอะค่ะเพราะว่ามันจะมีใบตองห่อมา
อืม
ว่าเดี๋ยวของเขาจะช้ำ
อืมอืมอืมแบบนี้เราคิดค่าขนส่งยังไงพี่เบน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดถุงละป้าอ้นอาเราก็คิดใกล้ๆไงค่ะก็คือสิบบาทไม่
สิบบาท
ค่ะ
ต่อเที่ยวใช่ไหม
แปดถุงแล้วค่ะ แปด
ของท่านมีกี่ถุงทั้งหมดอ่ะ
ได้แปดถุงแล้วป้าอ้น
สามสี่ถุง
อ่าเดี๋ยวเขากำลังนับจำนวนอยู่นะฮะ นี่ได้รับตังค์มาแล้ว นะครับ ก็อ่าสิบสิบบาทนะฮะเดี๋ยวเราไปส่งที่ไหน
ของป้าอ้นชายคาตรงนี้ค่ะ
ชายคาตรงนี้นะอ่าไปไปดูฮะนี่นี่ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวก็จะไปส่งที่รถแล้วนะครับ
ว่างไหม นี่หกถุง
ค่ะ
แล้วก็แอล ปัตตานีเหมือนกันร้อยโลนะโอเค
ค่ะ ค่ะ
Mira cómo retumba.
เอ่อปูแอลพี่ให้เนี่ยสองเจ้านะยี่สามสิบบาทนะส่งถูกนะ
เตรียมตัวนะครับวัยรุ่น
อันนี้เนี่ยพี่เบนเราต้องจำชื่อลูกค้าของเราได้ทุกร้านไหม
ต้องจำค่ะเวลาเราไปส่งของเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องการจำ ชื่อลูกค้าอย่างถ้าเป็นรถอาคารล็อกป้ายอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจำชื่อล็อกแต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า เจ้าอื่นเราก็ต้องจำป้ายทะเบียนค่ะ
อืม เอาล่ะพี่เบนฮะ
ค่ะ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปเดินหาลูกค้ากันมา ฟังจากเสียงผมก็น่าจะรู้ว่ามันเหนื่อยมากนะ
น่ะร้อนร้อนด้วยค่ะ
เนาะวันนี้อากาศร้อนด้วยนะ
ร้อนค่ะ
ปกติแล้วเราเคยเดินนานสุดที่ไม่มีลูกค้าเลยประมาณ
ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีได้ค่ะ
ยี่สิบนาที
ช่วงโควิดใหม่ๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะคือประมาณยี่สิบนาทีเพราะว่าคนจะไม่ออกจากบ้านแล้วก็ที่ช่วงนั้นค่ะ
อ่าฮะ
stay home ใช่ไหมคะให้อยู่บ้านก็จะไม่มีใครออกมาก็เงียบลูกค้าไม่มีเดินเป็นยี่สิบนาทีต้องนั่งพักไปค่ะ
อ่าฮะ โอ
ไม่มีคน้เรียก
นะฮะผมเดินตามพี่เขาประมาณสิบนาที ผมยังหอบขนาดนี้ นะแล้วดูจากชุดโอ้โหเต็มมาก
ติมต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะต้องมีถุงมือ
นี่
ให้เรียบร้อยปิดแมส
นะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเขามีกฎระเบียบอะไรไหมสำหรับเสื้อแดงอย่างเราอ่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเพราะว่าเขาแค่ไม่ให้เราทำผิดแบบว่าไม่ไม่ยุ่งกับยาเสพติดไม่ทะเลาะวิวาทกันอะไรแค่นั้นนะคะเพราะอย่างอื่นก็ไม่ได้ห้าม
อืม เสน่ห์พูดถึงเสน่ห์ของการเป็นรถเข็นหน่อยฮะเพราะว่าผมฟังเมื่อสักครู่นี้บอกว่า พี่เบนเนี่ยเป็นลูกชาวสวน
ค่ะ
จริงๆแล้วสวนเนี่ยมันก็ได้ตังค์อยู่นะ
ค่ะ
มาเป็นเสื้อแดงเพื่ออยากหารายได้เสริมแล้วเสน่ห์ของการเป็นรถเข็นเสื้อแดงนี่มันคืออะไรพี่
สิ่งที่หนูชอบมากเลยก็คือการเป็นอิสระในการทำงานคือ
อ๋อชอบอิสระ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปเข้าเป็นกะ ไม่ต้องไปทำงานแบบว่าเหมือนกับเอ่อไปเป็นลูกน้องเขาอะไรเงี้ยค่ะ คือเราทำงานเป็นของตัวเอง เราจะเดินเข็นวันเนี้ยเราตั้งเป้าว่าเราจะเอาแค่ห้าร้อยเราก็เลิกได้
อืม
สมมติว่าวันนี้เราจะทำแค่สิบโมง เราจะไปธุระต่อเราก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขาแล้วก็อิสระในการเข้าออกทำงาน
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
นี่นี่นี่เห็นมีบัตรของคอนี่บัตรอะไรฮะเนี่ย
บัตรโควิดพาสปอร์ตค่ะ
อ๋อก็คือนี่ก็คือทั้งพนักงานรถเข็นเสื้อเขียวเสื้อแดงนี่วัคซีนสองเข็มไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ ต้องมีบัตรนี้ ค่ะ
นะครับปลอดภัยแน่นอน
เรียบร้อยค่ะ
นี่เข็มสามฉีดยัง
ฉีดแล้วค่ะ ฉีดไฟเซอร์ค่ะ
ไฟเซอร์วัยรุ่นไฟเซอร์นี่นะเราเนี่ย
วัยรุ่นไฟเซอร์
<laughs> นะครับผมอ่ะก็พอหอมปากหอมคอคุณผู้ชมฮะเราพามาสัมผัสกับบรรยากาศอีกหนึ่งอาชีพต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะมีรายได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะก็มี
เมื่อสักครู่นี้บอกเท่าไหร่นะหกร้อยบาทใช่ไหม
ค่ะ เคยเข็นได้สูงสุดก็หกร้อยค่ะ
อืมหกร้อยบาทต่อวันนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาง่ายๆนะครับต้องผ่านกระบวนการคัดกรองต้องมีการกรอกใบสมัครนะฮะเยอะแยะหลายขั้นตอนมากกว่าจะได้มาเป็นเสื้อแดงแบบพี่เบนแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่ฮะคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดนะฮะของคลิปในวันนี้นะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพจ Facebook ของตลาดศรีเมืองด้วยแล้วก็ติดตามกันนะฮะว่าครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับอาชีพอะไรในตลาดศรีเมืองวันนี้ขอบคุณพี่เบนมากๆเลยนะครับผมที่มาให้ความรู้แล้วก็พาเราเดินเหนื่อยเลย
<laughs> ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายโอเคขอบคุณนะครับ